ดราม่านางงามบาน แฟนเศรษฐีลบรูปทิ้ง แฉยับค่ะ ลูกน้ำไปกับแฟนหนุ่ม ก่อนมีภาพหลุดจุ๊บหวานกับตูมตาม เศรษฐีลาวนะคะ ตอนนี้ลบรูปทิ้ง ญาติให้หาใหม่ค่ะ ก็ขุดข้อมูลลับๆแฉรัวๆนะคะ ปมร้อนฉ่าค่ะ คบซ้อนไม่จบง่ายๆ เผยภาพกับแฟนหนุ่มเศรษฐีลาวค่ะ ล่าสุดนะคะ มีเพจแอนตี้นางงามลาว ลูกน้ำทิดาลัด ซึ่งมีกระแสร้อนโยงสัมพันธ์รักตูมตามเดอะสตาร์กับญิ๋งญิ๋งศรุชาค่ะ ที่รักล่มจบไม่สวยอยู่ตอนนี้ โดยเพจนี้นะคะ ก็ขุดคุยข้อมูลลับมาแฉรัวๆค่ะ โดยเฉพาะล่าสุดค่ะ ที่มีภาพวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ของลูกน้ำไปทำบุญกับแฟนหนุ่มชาวลาวค่ะ ที่ระบุว่าเป็นหนุ่มมีฐานะอยู่ที่สปป.ลาว จากนั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ก็ไปกับหนุ่มตูมตามสองคนที่เห็นมีภาพหวานจุ๊บกันอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ แถมจากกระแสข่าวคบซ้อนดราม่ารุนแรงตอนนี้เนี่ย ล่าสุดค่ะ แฟนหนุ่มของนางงามลาวตอนนี้ก็ลบรูปใน เฟซบุ๊ก ออกหมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ขณะที่ครอบครัวของแฟนนางงามลาวเนี่ยก็โพสต์ให้กำลังใจหลานชายค่ะ โดยบอกว่าสู้ๆนะหลานชายคนเก่ง หาเอาใหม่เอาคนงามๆค่ะ นี่นะคะก็เป็นข้อมูลล่าสุดจากข่าวสดค่ะ ก็เอามาฝากกันนะคะสำหรับใครที่ติดตามข่าวนี้ค่ะ เรียกว่ามีการแฉนะคะ แล้วก็มีการโพสต์กันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์อยู่ตลอดเวลาค่ะ ทั้งครอบครัวของคุณตูมตามเองนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ เพจแอนตี้นางงามลาวนะคะ ก็ออกมาแฉอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็ดูคอมเมนต์ดูอะไรกันเอาเองเลยแล้วกันนะคะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อย่าลืมค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า